กราบนิมนต์พระอาจารย์เมตตาแสดงธรรมนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่3ถึงหัวข้อเรื่องการมีศีลของสมณะ และการมีศีลของฆราวาส
เจริญพรญาติโยมทุกคน ศีลของฆราวาสศีลของภิกษุ ก็ ของฆราวาสในพุทธเจ้าก็บัญญัติในเรื่องของศีลห้า ท่านถามว่าอะไรเป็นคุณธรรมที่ทำให้เธอเป็นอุบาสกอุบาสิกา พระองค์ก็บอกว่าการมีศีลห้าหรือการมีอุโบสถศีลมี8ประการ อันนี้สองคุณธรรมนี้ที่ทำให้เธอเป็นอุบาสกอุบาสิกาใน ธรรมวินัยของพระองค์นะพุทธบริษัทเนี่ยพุทธเจ้าแบ่งเป็น4ระดับ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาส่วนอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยจะแยกเป็นอีก2ระดับคืออุบาสกผู้ ประพฤติพรหมจรรย์อุบาสกผู้บริโภคกามอุบาสิกาก็ประพฤติพรหมจรรย์และก็บริโภคกามทั้งหมดนี่คือ6ระดับ อันนี้คือ รายละเอียดย่อยลงไปนะ แล้วก็ถามว่า เรื่องของการนุ่งขาวมีไหม เราก็ไปหามาว่า มีคำว่าโอดาตวัสนานะแปลว่าคฤหัสถ์ผู้นุ่งขาว ก็คือคฤหัสถ์ ผู้ประพฤติพรหมจรรย์นั่นเองนะ ใช้คำว่าโอดาตวัสนาก็มีเหตุที่มาที่ไปหมดเพราะเรากำลังจะหาว่าในพุทธศาสนาเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไปเพราะพระเจ้าเป็นคนบัญญัติทุกเรื่องทุกอย่าง ศีลของฆราวาสเพื่อความเป็นพระโสดาบันบุคคลก็คือศีลห้าเพียงพอแล้วพระตถาคตถามพระสารีบุตรว่าสารีบุตร เธอรู้ไหมฆราวาสที่นั่งอยู่ในที่นี้คนไหนเป็นโสดาบันบุคคล พระสารีบุตรก็ทูลให้พระเจ้าตอบ พระองค์ก็บอกว่าสารีบุตรดูอย่างนี้เขามีคุณธรรมสองประการไหม อย่างที่หนึ่ง เขาพ้นจากภัยเวรห้าประการ ก็คือมีศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา อย่างที่สอง <coughs> พระเจ้าบอกว่า เขามีคุณธรรมสี่ประการไหม คือมีโสตาปัจจยังคสี่ โสตาปัจจยังคสี่มีอะไรหนึ่ง เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังไม่หวั่นไหวอย่างที่สี่ มีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า คือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย ถ้าเขามีสองคุณธรรมนี้พระองค์ก็บอกว่า ให้เขาพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่า เป็นโสดาบันแล้ว
ตามใน
สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ